ทดสอบนะครับ อ่านบาร์โค้ดบนบัตรประชาชนนะครับด้วยเครื่องอ่านบาร์โค้ดไร้สายนะครับ จะลองให้ดู 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเป็นรุ่น NITA 2100R นะครับ หัวอ่านจะเป็นแบบ CCD ทั้งคู่เลย ตัวนี้เป็น Zebra นะครับ รุ่น DS2278 ครับไร้สาย DS2278 เนี่ยจะมีฐานด้วยนะครับ ฐานแบบนี้ คือสามารถวางบนฐานแล้วอ่าน auto ได้นะฮะ โอเค เริ่มจากตัว NITA 2100R ยิงเข้า Excel บนคอมพิวเตอร์นะครับ ยิงได้ครับลำแสงจะเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาอ่านบัตรประชาชนเนี่ยมันต้องมีมุมมันนะครับ คือไกลมากไม่ได้นะครับ ใกล้มากก็ไม่ได้ ต้องทำมุม 45 องศาในการยิงนะครับ นี่ ต้องหามุมนะครับมันไม่งั้นจะยิงไม่ได้ ลองอันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ก็ยิงได้นะครับ ยิงได้ ตัวที่2เนี่ยจะเป็นตัวเรียกว่าถ้าตัวท็อปเลยนะครับ DS2278 นะครับ DS2278 ก็จะยิงง่ายกว่านะครับ แต่ยิงได้ทั้งคู่นะอันนี้แทบไม่ต้องเล็งเลยนะครับ นี่ สับมาดูได้ทั้งคู่ครับได้ทั้งคู่ นะครับ แนะนำ2ตัวนี้เลยครับ ขอบคุณครับ